อ่าวันนี้เรานะครับ มา ทำงานกันอีกหน่อยครับ วันนี้เราเอาเทเลอร์มานะครับ เทีย เทเลอร์มาพร้อมแล้วครับปืนโอ้ ว้าว เทเลอร์มาพร้อมแล้วครับปึ๊บมากับรถบดกับรถเกรดครับ เอารถมาลงนะครับปืนโอ้ จะถอยเอารถลงก่อนครับปีปีปี ปีปีปี มากับรถ ตักสีขาวครับกับรถบดสีขาวนะครับเทเลอร์หัวสีเหลืองครับ อืมมาอย่างสวยเลยครับปื๊ด เราไว้ครับ รถลงครับปื๊ด ปี ปื๊ด โอ้ อืมดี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  ดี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  อ่า แล้วก็ อันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกคันนึงครับ อ้าวอีกคันนึงเป็นเทเลอร์ เทเลอร์สีขาวนะครับคันนี้คันใหญ่มาเลยนะครับโอ้โหอย่างใหญ่เลยครับ แล้วก็โหลดมาด้วยครับปืน ปืนปืนปืนเอาสองคันนี้ลงไปก่อนครับปืน ปืน มาแล้ว ปืน ปืน โอ้โหคันใหญ่เลยครับ เทเลอร์มาคันใหญ่เลยครับ นี่ เทเลอร์คันใหญ่เลยเอาแมคโครลงครับ อ่า แมคโครลงมาแล้วครับปื๊ดเรียบร้อยคันที่หนึ่งลงมาแล้ว แมคโครคันขาวคันที่สองปื๊ด โอ้แมคโครลงมาแล้วสองคันเลยครับ นี่นะครับ โอ้โหเทเลอร์ก็ยังใหญ่ครับ แมคโครสวยเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดู อี พี หน้านะครับว่าเราจะมาทำงานกันที่ไหน